หมาก ปริญสุดตื่นเต้นเตรียมเป็นเจ้าบ่าวโพสต์ภาพหวานรัวๆพร้อมวิวาห์แล้ว เวลาเดินไวเหมือนโกหกจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะนับถอยหลังอีกเพียงแค่1เดือนเท่านั้น ก็จะถึงวันวิวาห์ระหว่างอดีตคู่จิ้นอย่างหมาก ปริญและคิมเบอร์ลี่แล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุด 14 สิงหา หมาก ปริญนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับคิมเบอร์ลี่ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ไม่คิดว่าวันเวลาจะเดินเร็วขนาดนี้ อีก1เดือน ชีวิตคู่ คู่ชีวิต ซึ่งทางด้านแฟนสาวอย่างคิมเบอร์ลี่นั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า my love my life รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงและแฟนๆเนี่ยก็ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น รอเลยค่ะ นับวันรอแล้ว ตื่นเต้นที่สุดเลย วันสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่ๆ New Chapter กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ชอบคำว่าชีวิตคู่คู่ชีวิตที่พี่หมากนั้นหมายถึงน้องคิมมาก เพราะครึ่งหนึ่งของชีวิตสองบีมารวมกันแล้วลงตัวที่สุดค่ะ ทางนี้ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ